ผู้ปกครองและเด็กๆ พบกันกับคุณครูนายนา และคุณครูเอ๋ อีกเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานที่ครูเอ๋ให้เด็กๆได้ฟังกันก่อนหน้านี้ก็คือนิทานเรื่องหนูนิดไม่ยอมกินผักใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆฟังนิทานแล้วได้แง่คิดอะไรในนิทานบ้างเอ่ย ในนิทานเขาพูดถึงเรื่องอะไรคะเด็กๆ มีเด็กคนไหนตอบครูเอ๋ได้บ้างนะ ใช่แล้วค่ะ เขาพูดถึงเรื่องผักใช่ไหมคะ ว่าหนูนิดเนี่ยไม่ยอมกินผัก ทำให้ท้องเป็นยังไงคะเด็กๆ ท้องผูกนะคะ อุจจาระไม่ออกนะคะ แล้วก็ทำให้หนูนิดไม่อยากไปโรงเรียน เพราะเพื่อนๆเนี่ยเขากินผักกัน แล้วเขาก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แต่หนูนิดเนี่ยกลับมีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง เพื่อนๆโต มากขึ้น เจริญเติบโตกันมากขึ้น แต่หนูนิดตัวเล็กเหมือนเดิม หนูนิดก็เลยรู้สึกเป็นยังไงคะเด็กๆ ไม่อยากไปโรงเรียน แต่ทีนี้หนูนิดก็เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง เริ่มมากินผักใช่ไหมคะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่านะคะ เด็กๆควรทานอาหารให้ครบหลักห้าหมู่นะคะ ดื่มนมนะคะ ผักผลไม้นะคะ รับประทานผักผลไม้นะคะ ให้พอเหมาะพอปริมาณนะคะ หน่วยการเรียนที่เราจะเรียนในเรื่องนี้นะคะ ในอาทิตย์นี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่อง ผักสดสะอาดค่ะเด็กๆนะคะ vegetable แปลว่าผักนะคะ vegetable แปลว่าผักนะคะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นผักที่ไหนกันบ้างเอ่ย อ่า เวลาเด็กๆไปตลาดกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผักเนี่ยก็มีหลายชนิดมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนชอบทานผักบ้างนะ ลองบอกครูเอ๋หน่อยสิคะ ถ้าเด็กๆคนไหนทานผักเก่งจะดีมากเลยค่ะ จะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและก็แข็งแรงนะคะเด็กๆ เนื้อหาที่เราจะเรียนในหน่วยการเรียนนี้นะคะ ก็จะมี หนึ่ง ชื่อของผักชนิดต่างๆนะคะเด็กๆ สอง รูปร่างลักษณะของผัก สาม ประโยชน์ของผัก สี่ การประกอบอาหาร ห้า การถนอมอาหารและการเก็บรักษาผักนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนกับคุณครูเอ๋กับคุณครูนายนาหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะพาเด็กๆไปท่องเที่ยวตลาดและสวนผักกันเลยค่ะ ต่างนะคะ เอ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าผักแต่ละชนิดมีชื่อเรียกที่ไม่เหมือนกัน เด็กๆคนไหนเคยรับประทานผักชนิดไหนบ้าง และก็เอ่อจำชื่อผักได้บ้าง บอกครูเอ๋หน่อยสิคะ มีผักอะไรบ้างนะ อันแรกเลยก็คือ มีใครทราบไหมคะว่านี้เขาเรียกว่าอะไร เก่งมากค่ะเด็กๆ เขาเรียกว่าถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตานะคะ เอามาประกอบอาหารก็เช่นไปผัดนะคะ กับกุ้งหรือกับหมูก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้เราเรียกว่าใครตอบครูเอ๋ได้บ้าง เก่งมากค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ เด็กๆ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า onion onion แปลว่าหอมหัวใหญ่นะคะ เด็กๆ ต่อไปอันนี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ย คะน้าค่ะเด็กๆ เด็กๆคนไหนเคยทานบ้างเอ่ยนะคะ คะน้าผัดน้ำมันหอยอร่อยมากเลยค่ะ ต่อไปอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดค่ะ เห็ดก็มีหลายชนิดนะคะครูเอ๋ขอยกตัวอย่าง เห็ดเข็มทอง ลักษณะเขาก็จะเป็นเส้นตรงๆหัวตุ้มๆนะคะ สีขาว เห็ดเข็มทองนะคะเด็กๆ ส่วนอันนี้เราเรียกว่าเห็ดฟางนะคะ เห็ดฟางนะคะ ส่วนอันนี้ใครตอบครูเอ๋ได้บ้างเอ่ย ลูกกลมๆ เก่งมากค่ะ มะเขือเทศนะคะ โฉเมนโฉแปลว่ามะเขือเทศนะคะเด็กๆ เราไปดูผักอื่นๆต่อกันเลยค่ะ อันนี้เราเรียกว่าต้นหอมค่ะเด็กๆ ต่อไปมีต้นหอมแล้วก็ต้องมีผักชีค่ะ ส่วนอันนี้เราเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ แตงกวาเก่งมากค่ะ cucumber แปลว่าแตงกวานะคะ ส่วนอันนี้เราเรียกว่ากะหล่ำปีค่ะเด็กๆ ใครเคยทานบ้างนะคะ cabbage แปลว่ากะหล่ำปี ส่วนอันนี้เราเราเรียกว่ากระเทียมนะคะ กระเทียม ส่วนอันนี้สีจะแตกต่างกับกระเทียมนะคะ เราเรียกว่าหอมแดงค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยรับประทานอะไรกันบ้างคะในผักที่ครูเอ๋เอามาให้ดู เดี๋ยวเราไปดูผักชนิดอื่นๆกันต่อเลยค่ะ อันนี้เราเรียกว่าผักกาดหอมนะคะ ส่วนอันนี้เราเรียกว่าหัวไชเท้านะคะ ไชเท้านะคะ ส่วนอันนี้ว่า มะกรูดนะคะเด็กๆไม่ใช่มะนาวนะแต่เขาจะมีรูปร่างลักษณะเหมือนมะนาวเป็นลูกกลมๆแต่มะกรูดผิวเขาจะไม่เรียบนะคะผิวด้านนอกเขาจะไม่เรียบ ส่วนอันนี้เรียกว่าผักกาดขาวค่ะเด็กๆเด็กๆเคยทานใช่ไหมไว้ทำอ่าอะไรคะใช่แล้วค่ะไว้ทำแกงจืดหรือต้มจืดนะคะส่วนอันนี้เรียกว่าถั่วฝักยาวนะคะถั่วฝักยาวส่วนอันนี้เราเรียกว่า แครอทนะคะแครอทนะคะสีของเขาก็จะเป็นสีส้มนั่นเองเด็กๆสังเกตไหมคะว่ารูปร่างลักษณะของผักจะไม่ค่อยจะไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็สีก็จะแตกต่างกันออกไป บางชนิดก็สีส้มเหมือนเช่นแครอทนะคะบางชนิดก็มีสีเขียวบางชนิดก็เป็นเขียวเข้มเขียวอ่อนสีขาวสีแดงนะคะ เราไปดูผักชนิดต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้เราเรียกว่าพริกค่ะพริกขี้หนูชิรีนะคะภาษาอังกฤษเราเรียกว่าชิรีแปลว่าพริกนะคะพริกก็จะมีทั้งเม็ดสีเขียวแล้วก็เม็ดสีแดงนะคะรสชาติของพริกเป็นไงคะเด็กๆเผ็ดใช่ไหมล่ะคะบางทีเราอ่ะบางคนอาจจะกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะส่วนอันนี้เราเรียกว่าพริกเช่นกันค่ะแต่ว่าเขาจะเรียกว่าพริกหวานนะคะผลของเขาก็จะใหญ่กว่าพริกขี้หนูนะคะเด็กๆส่วนอันนี้เราเรียกว่าบรอกโคลีค่ะบรอกโคลีก็จะสีเขียวนะคะ ส่วนอันนี้เราเรียกว่ามะนาวรสชาติของมะนาวก็บ่งบอกแล้วว่าเป็นมะนาวก็คือมีรสชาติเป็นยังไงคะเด็กๆเก่งมากค่ะก็คือเปรี้ยวนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็คือมะระนะคะมะระจะมีผลที่เป็นยาวๆนะคะรสชาติของมะระก็คือจะมีรสชาติที่ขมแต่ความขมของมะระก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเด็กๆส่วนอันนี้เราเรียกว่าผักบุ้งค่ะผักบุ้งก็จะมีลักษณะเป็นต้นๆยาวๆแล้วก็มีใบนะคะ คือผัก ชนิดต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปบางชนิดเนี่ยกินได้ทั้งใบทั้งต้นทั้งดอกนะคะบางชนิดกินได้แต่ดอกกินได้แต่ผลนะคะก็รูปร่างลักษณะจะแตกต่างและชื่อก็เรียกแตกต่างกันออกไปนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ครูเอ๋ยกตัวอย่างเอามาให้เด็กๆได้ดูกันเชื่อว่าเด็กๆหลายคนได้ไปตลาดกับคุณพ่อคุณแม่จะเห็นผักมากมายหลายชนิดกว่านี้นะคะ ทีนี้เรามาดูรูปร่างลักษณะของผักแต่ละชนิดนะคะครูเอ๋จะยกตัวอย่างนะคะผักแต่ละชนิดมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันนะคะเช่นสี ขนาด รูปร่างและก็กลิ่นนะคะบางชนิดก็จะมีกลิ่นฉุนเช่นกระเทียมนะคะ หอมใหญ่ หอมหัวใหญ่ หอมแดงนะคะ ชะอม อย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นนะคะ เด็กๆที่จะมีกลิ่นที่ฉุนมากนะคะ อันนี้ก็คือหอมหัวใหญ่นะคะ อย่างที่ครูเอ๋บอกนะคะ เขาจะมีลักษณะที่เป็นทรงกลมนะคะ เป็นทรงกลมนะคะ ข้างในเขาเนี่ยก็จะเป็นสีขาว เขาจะมีกลิ่นที่ฉุนมากนะคะ กลิ่นแรงมากนะคะสำหรับหอมหัวใหญ่ ส่วนอันนี้ก็คือแครอทนะคะ นักเรียนสังเกตสีของแครอทข้างนอกจะเป็นสีอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ก็คือสีส้มนะคะ orange นะคะ รูปร่างของเขาก็จะเป็นทรงกรวยยาวๆนั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนอันนี้ก็คือพริกนะคะ สีของพริกก็จะเป็นสีแดงนะคะ หรือจะหรือก็จะมีสีเขียวนะคะ รูปร่างของพริกก็จะเล็กลงนะคะ อ่า เป็นเรียวๆยาวๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักชี สังเกตผักชีก็จะมีที่มีลักษณะที่เป็นต้นยาวๆ แล้วก็มีใบนะคะ ก็จะมีสีเขียวนะคะ รูปร่างลักษณะของผักแต่ละชนิดก็แตกต่างกันออกไป บางอย่างเช่นโทเมโต้มะเขือเทศเนี่ยเขาก็จะมีผลที่เป็นทรงกลมนะคะ แล้วก็เป็นสีแดง ลักษณะเขาก็จะเป็นนิ่มๆนะคะ ส่วนแตงกวาเขาก็จะมีนักเรียนจำแตงกวาได้ไหมคะลักษณะเขาก็จะเป็นเหมือนทรงเขายาวๆใช่ไหมคะ ลักษณะเขาก็เปลือกเขาก็จะเป็นสีเขียวเข้มเขียวอ่อนสลับกันไป ข้างนอกก็ค่อยอาจจะเป็นแข็งๆนะคะ ส่วนกระหล่ำปีเนี่ยก็จะเป็นหัวกลมๆใหญ่ๆนะคะ มีสีเขียวเข้มหรือเขียวอ่อนสลับกันไปนะคะ ก็เนี่ยก็คือสิ่งที่ครูเอ๋ยกตัวอย่างผักมาบางชนิดนะคะ เรามาดูประโยชน์ของผักกันบ้างค่ะ อ่าห้าอ่าผักเนี่ยให้วิตามินหลายชนิดนะคะ ก็คือเกลือแร่หรือแร่ธาตุ เด็กๆจำได้ไหมคะที่เราเรียนอาอาหารหลักห้าหมู่ ผักจะอยู่ในหมู่ที่เท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ก็จะอยู่ในหมู่ที่สามนะคะ แล้วก็จะช่วยบำรุงสายตาด้วยค่ะ ช่วยในเรื่องการขับถ่ายด้วยใช่ไหมคะ เหมือนอย่างเช่นในนิทานที่หนูนิดไม่ยอมทานผักเลย ทำให้ขับถ่ายไม่ดี ทำให้ท้องผูกนะคะ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณสวยนะคะ ผักมีประโยชน์มากมายเลย อย่างเช่นครูเอ๋บอกไปนะคะ มีวิตามิน มีเกลือแร่ มีแร่ธาตุ บำรุงสายตา ช่วยในการ ระบบขับถ่าย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยให้ผิวพรรณสวยงามนะคะ แต่ผักแต่ละชนิดก็ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปนะคะ อาหารกันนะคะ ผักนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่าง เช่น ผักผัดผัก ผักชุบแป้งทอด แกง หรือสลัด เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ก็คือ อันนี้เด็กๆเห็นภาพแล้วนึกออกไหมคะ เรียกว่าแกงจืดตำลึงนั่นเองค่ะนะคะ ผักก็คือปีในในในแกงในชามนี้ก็จะมีตำลึงกับแครอทนะคะ ส่วนอันนี้เรียกว่าผัดผักบุ้งค่ะ ส่วนอันนี้เรียกว่าสลัดผัก เด็กๆคนไหนเคยทานบ้างเอ่ย ส่วนอันนี้เรียกว่าแกงจืด มะระยัดไส้หมูสับใช่ไหมคะครูเอ๋ชอบเมนูนี้มากเลย ถึงจะออกขมรสชาติออกจากขม แต่ว่าทานแล้วมีประโยชน์มากเลยค่ะ ส่วนอันนี้เราเรียกว่าผัดผักรวมมิตรนะคะ เด็กๆสังเกตสิคะว่าในจานมีอะไรบ้าง ใครตอบครูเอ๋ได้บ้างเอ่ยครูเอ๋ได้ยินเสียงเด็กๆตอบว่ามีแครอทใช่ไหมคะ แล้วก็มีบรอกโคลีด้วย เก่งมากค่ะ ผัดผักจานนี้จะมีแครอทนะคะ แล้วก็ ผักบรอกโคลีนะคะ ส่วนอันนี้ สำหรับเด็กที่บางคนไม่อาจจะไม่ชอบทานผักก็เรานำผักมาชุบแป้งทอดทานได้นะคะ เพิ่มรสชาติอร่อยด้วย เช่นเอาแครอทนะคะ หรือ เห็ดก็ได้ค่ะ หรือเป็นคะน้าก็ได้ค่ะ ไปชุบแป้งทอดนะคะ กินกับน้ำจิ้ม นะคะ อร่อยสุดยอดไปเลย เมนูนี้ครูเอกก็ชอบเหมือนกันค่ะ ส่วนอันนี้อ่าเป็นการแปรรูปอาหารอีกชนิดหนึ่งก็คือผักอบกรอบนั่นเองค่ะนำผักแต่ละชนิดนะคะ ไปอบกรอบตอนนี้ในตลาดเราเป็นที่ฮิตมากเลยค่ะ เด็กๆคนไหนเคยทานบ้างเอ่ยครูเอกก็ชอบมากเลยค่ะ ผักอบกรอบนะคะ รสชาติเหมือนสเน็คเลยค่ะ อร่อยมาก ส่วนอันนี้เรียกว่าไข่ทอดชะอมนั่นเองค่ะ ก็คือจะกินคู่กับน้ำพริกกะปินะคะ เนี่ยก็คือเราอ่ะสามารถนำผักนะคะมาปรุงมาประกอบอาหารได้หลายชนิดหลายประเภทเลยค่ะ แล้วแต่ว่าเด็กๆหรือผู้ปกครองจะชอบรับประทานอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูตัวอย่างที่ครูเอ๋แนะนำนะคะ ให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ว่าผักเนี่ยสามารถมาทำอะไรได้บ้างนะคะ เด็กๆ สรุปหน่วยการเรียนนะคะ เรื่องผักสดสะอาดนะคะ ผักมีหลายชนิดนะคะ มีชื่อเรียกและรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน ประโยชน์ของผักช่วยให้ร่างกายแข็งแรง บำรุงสายตา ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ แต่ ต้องรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ไม่มากจนเกินไปและไม่น้อยจนเกินไป ควรรับประทานให้ครบอาหารให้ครบหลักห้าหมู่นะคะ ดื่มนมนะคะ เราเป็นเด็กเราต้องดื่มนมเยอะๆ เพื่อจะได้ร่างกายเจริญเติบโตนะคะ ก่อนรับประทานต้องล้างผักให้สะอาดหรือปรุงให้สุกเสียก่อนนะคะ ผักบางชนิดไม่สามารถกิน กินอ่าอ่าสดๆได้ก็ต้องไปปรุงนะคะ ไปทำให้สุกซะก่อน แต่ผักบางชนิดสามารถกินดิบๆได้อย่างเช่นแตงกวานะคะ แตงกวา แครอทหรือมะเขือเทศอะไรพวกนี้สามารถกินสดๆได้ แต่ก็ต้องล้างผักให้สะอาดนะคะ ยังไงบ้างคะเด็กๆหน่วยการเรียนเรื่องผักสดสะอาดนะคะ เด็กๆคงได้ความรู้จากที่ครูเอกกับคุณนายนาได้สอนเด็กๆนะคะ แบบฝึกหัดท้ายบทวันนี้นะคะ ให้เด็กๆวาดรูปผักที่ชอบรับประทานมาคนละสองชนิดอะไรก็ได้นะคะ อย่างเช่นนักเรียนชอบแครอท กับมะเขือเทศ นักเรียนก็วาดแครอทกับมะเขือเทศ และระบายสีตามสีของผัก ของจริงให้สวยงาม เช่นแครอทสีอะไรคะเด็กๆอ่าเก่งมากค่ะ สีส้ม นักเรียนก็ระบายแครอทที่เป็นสีส้ม tomato มะเขือเทศสีแดง นักเรียนก็ระบายสีแดงนะคะ พร้อมทั้งเขียนชื่อใต้รูปภาพผักด้วยนะคะ ทำลงในกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษรายงานนั่นเองค่ะเด็กๆ เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ระดับชั้นส่งมาในรายกลุ่มแต่ละห้องเช่นเคยค่ะ ใครอยู่ห้องคุณนายนาก็ส่งห้องคุณนายนานะคะ ใครอยู่ห้องครูเอ๋ก็ส่งห้องครูเอ๋นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ อยากให้ผู้ปกครองนะคะสู้ๆกับ โควิดที่ระบาด ตอนนี้โรงเรียนกำลังมีการประชุมนะคะ อาจจะมีการเปิดเทอมเร็วๆนี้ ตอนนี้ทางโรงเรียนก็มีการ เข้าร่วมอบรมนะคะ ในการอ่านโดยมีทีมแพทย์นะคะ เข้ามาดูแลในการถ้าเปิดเทอมแล้ว ทางโรงเรียนจะต้องมีนโยบายใดๆบ้าง เพื่อให้เด็กและคุณครูและบุคลากรทางโรงเรียนปลอดภัยนะคะ ก็จะมีทีมแพทย์มาสอนในการทำสวอปนะคะ เพราะเด็กต้องทำสวอปก่อนเข้าโรงเรียน รวมถึงครูบุคลากรทุกคนในโรงเรียนนะคะ ใกล้ใกล้ใกล้เปิดเทอมจริงๆแล้วค่ะ ทางนี้ทางโรงเรียนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะกำลังปรับปรุงนะคะ ในส่วนที่ทาง ทางเขตนะคะ ให้โรงเรียนได้ปรับปรุงเพื่อให้โรงเรียนได้ มี เขาเรียกว่ามี ให้เป็นไปตามที่สาธารณสุขนะคะ ได้วางไว้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่ ช่วย คุณครู สอนบุตรหลานของท่านนะคะ แล้วส่งงานนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ